โอเคครับผมวันนี้ก็พบกับผมในรายการ SR.P CH กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นคลิปแรกของผมนะครับ คลิปแรกที่เปิดกล้องนะครับเขินๆอยู่นะครับ ก็ วันนี้ผมจะมาทำคลิปรีวิวโต๊ะคอมของผมนะครับ ที่ผมทำการเก็บตังค์ซื้อเองมานานแสนนานนะครับ โอ้โหเป็นสิ่งของของที่ผมอยากได้มากเลยนะครับ ก็เป็นคลิปแรกของผมก็เขินๆหน่อยนะครับ โอ้เขินจริงนะครับ ก็ฝากทุกคน อย่าบูลลี่ผมนะครับ เขินนะครับ ครับผมไปดู SPEC คอมกันเลยไป นี่นะครับผมก็จะเป็น SPEC คอมของผมเลยนะครับ ก็ อย่างแรก ก็ผมจะรีวิวเป็น เอ่อเขาเรียกว่าไงอะ คอมเครื่องคอมก่อนแล้วกันนะครับ ก็เคสคอมเป็นของ ไอ ที Sonar นะครับ Vampire Case นะครับ แล้วก็ ผมใช้เป็น SPEC คอมใช้เป็น CPU-i3 Gen สิบ ครับ แล้วก็ การ์ดจอก็จะเป็น จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ ครับ ผมซื้อมาตอนนั้นเป็นมือสองนะครับ ตอนนั้นไม่ค่อยมีตังค์ครับ ก็เลยซื้อมือสองมาเล่นก่อน แล้วก็เป็นแรมแรมแปดจิกครับ เดี๋ยวอนาคตผมจะอัพเป็นแรมสิบหกครับ ตอนนี้ไม่มีตังค์เหมือนเดิม <laughs> แล้วก็เป็น Power Supply เจ็ดร้อย วัตต์ แล้วก็ เมนบอร์ดเป็นของ อะไรอะ จำชื่อไม่ได้นะครับ อ่านไม่ออกครับ ก็มารีวิวที่เมาส์เลยนะครับ เมาส์ก็จะเป็นของอะไรอะ ทอ เอ็กซ์ สิบหก วี สอง นะครับ Fantech นะครับ ตัวนี้ซื้อมาในราคา ห้าร้อย บาทครับ ต่อมาก็จะเป็น คีย์บอร์ดของผมนะครับ ก็ เป็นคีย์บอร์ด Blue Switch นะครับ Blue Switch นี่ครับ เป็นของ นับโวนะครับ เป็นของนับโว Exclusion เอ็ม ยี่สิบเอ็ด บวกนะครับ ชื่อรุ่น แล้วต่อมาก็เป็นจอนะครับ เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ ถ้าทุกคนไม่มีสิ่งนี้ ทุกคนก็จะ เล่นเกมไม่ได้ครับ อะไรของกูเนี่ย นะครับ ก็ นี่นะครับ ก็จะเป็นจอของรุ่น ViewSonic นะครับ จอโคตรกากอะทุกคนบอกเลย อยากได้ใหม่นะครับ แต่ว่าไม่มีตังค์นะครับ โอ้โห นี่นะครับ วอลเปเปอร์โง่ๆนะครับ อย่าไปสนใจเลย คลิปนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ มารีวิว SPEC คอมเฉยๆนะครับ ก็ เป็นคลิปแรกของผมนะครับ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าทุกคนชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย